สนีคพีค 4 ประจำเดือนมิถุนา ไงแอดเดาถูกใช่ไหมล่ะ บอกแล้วว่าถ้ามันจะมา มันต้องมาวันศุกร์นี่แหละ นะครับผม ตัวของ Sneak Peek ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าหมดแค่นี้แล้วนะครับผมเพราะเขาบอกว่าจะมีการประกาศข้อมูลเพิ่มเติมในภายหลังผ่านตัวของ Update Detail เขาใช้คำว่า Update Detail เหรอ ปกติจะเป็น Patch Note Patch Detail อะไรเงี้ยนะ Update Detail เหรอ อัปเดตใหญ่ปะเนี่ย โอเค เดี๋ยวลดเสียงให้ก่อนแป๊บนึง เสียงจะดังไป นี่ มันก็สั้นๆดีนะ ตัวเล็บมันก็มี <laughs> มันไวมาก สนีคพีคมันแค่12วิอะ เนี่ย ไปๆก็จบละ ฟึบฟับ ฟึบ ฟิง <laughs> ลอยโคตรแบบว่า <laughs> ลอยโคตรไม่เรียวอะ แบบงิ้ง <laughs> คือขวนอะว่าไม่มีความเขาเรียกว่า ไม่มีความสมจริงเท่าไหร่ถึงเล็บมันจะดูไม่สมจริงแล้วแต่ว่า <laughs> การข่วนเป็นอะไรเป็นการข่วนที่แบบว่าแปะรอย <laughs> ไม่มีแบบ particle effect นิดนึงเหรอแบบว่ามีแบบเสียงอย่างเดียววิ่งแล้วก็ ลอยขึ้น ไม่มีแบบว่าพวก กระเบื้องแตกอะไรอย่างเงี้ยเหรอสวัสดีครับคุณอนันต์ใช่ไหมแบบนิดนึงอ่ะใส่ให้มันแบบนิดนึง อันนี้แบบวิ่ง <laughs> ชุดจะรอดปะวะเนี่ย ชุดจะรอดไหมเนาะมาแบบนี้ แต่ว่าก็ อย่าเพิ่งไปใจร้ายกับเขาแล้วกันเนาะถึงแอดจะพูดไปแล้วแต่ก็ <laughs> มันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยกว่าสนีคพีคมันจะกลับมารุ่งเรืองเหมือนในยุคแบบว่า สมัยยุคทอง <laughs> ตัวของสนีคพีคมันก็จะพูดถึงแค่หลักๆก็คือตัวของวูล์ฟเวอรีนกับเซเบอร์ทูนั่นแหละเนาะใช่ไหมไม่ได้พูดถึงเกวนแต่ว่า ถ้าตามที่หลุดมามันก็มีเกวนด้วยไงก็เลยคิดว่าเขาไม่พูดถึงเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเกวนมันไม่ได้แบบมาเกี่ยวอะไรกับแก๊งนี้ไงจะมาใส่ข้อมูลเพิ่มเติมให้ประโยคมันยาวมันก็ดูยังไงอยู่ก็เก็บไว้เซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็คิดว่าเกวนก็คงมาแค่ชุดแหละมั้งแล้วก็ตัวของเกวนมาเสร็จปุ๊บก็ วูล์ฟเวอรีน tier 4เซเบอร์ทูธ tier 3อะไรเงี้ยก็น่าจะประมาณนี้ เนาะใช่ไหม ใช่ไหมน่าจะประมาณนี้ ก็ใครที่แฟนๆเกวนตอนนี้ ยังมีลุ้นแหละอย่าเพิ่งไปน้อยใจไม่มีสนีคพีคชุดอาจจะดีก็ได้ ถึงมันจะไม่แก้ skill Awaken ก็เถอะนะ เพื่อจะดีก็ได้นะครับผม อาจจะเหมือนซิลไงซิลที่แบบว่าสมัยชุดว่ายน้ำใหม่ๆที่ skill มันดีถึง Awaken จะไม่ค่อยโอเค มันก็ตัด Awaken ทิ้งเลย ใช้ skill ปกติเล่นเอา อะไรอย่างนั้นนะเกวนอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับผม แล้วก็ตัว อัปเดตเนี่ย น่าจะมาถ้าตาม pattern ก็ไม่น่าพ้นวันที่ 28 นี้หรอก ก็เว้นไว้ นะ24 25 26 ก็จะว่างๆกันหน่อย 27 มี detail ให้อ่าน 28 อัปเดต น่าจะประมาณนี้นะครับผม อ้อ มีอันนี้นิดนึง ข่าวคราวเรื่องของ Otherworld Battle จำได้ไหมที่ว่าตัวของ patch มันปรับแต้ม Otherworld Battle ให้เยอะขึ้นอ่ะ มันปรับลงคืนแล้ว คนด่ากันเยอะแน่เลย เพราะว่า 5,500 มันเป็นที่เยอะ เยอะแบบ ตอนแรกเหมือนไม่เยอะนะ พอ 5,500 มันปรับมารู้สึกว่า มันเยอะโดยไม่มีเหตุจำเป็นต้องไปเยอะแบบนั้นนะเข้าใจไหม คือแต้มมันไหลเป็นขั้นๆตามแบบตั้งแต่ขั้นแบบว่าตั้งแต่บรอนซ์ขึ้นมามันก็ไหลแบบเป็นมันแบ่งกันโอเคแล้วอะพอมันมาอยู่ๆแบบว่าพอ Challenger มันพุ่งเพดานไป 5,500 ปุ๊บอะมันดูสูงแปลกๆ โดยไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ คนน่าจะบ่นเรื่องนี้เยอะ มันก็เลยในซีซั่นหน้าจะปรับลงคืนแล้ว ให้เหลือ 4,500 เท่าเดิม แล้วก็มีอะไรเนี่ย อ๋อ เรื่องของพวกแต้มที่ได้จากการแพ้ได้จากการชนะอะไรต่างๆ ก็จะมีการปรับลด <laughs> เออ แต้มแพ้ที่เสีย แต้มชนะที่ได้ก็จะมีการปรับลดลง ใช่ไหม จะปรับลดแต้มที่ได้ลงแทน ไม่ปรับเพดานให้เยอะขึ้นแล้ว เออปรับลดกว่านี้เหรอวะ แค่คิดก็เหนื่อยแล้วอะ <laughs> แล้วก็อะไรเนี่ย จะลด มันลดจะลด เหมือนว่าเขาพยายามลดแต้มที่ได้ลงอะครับผม เหมือนลดแต้มที่ได้ลง แต่ว่า เพดานเท่าเดิมอะไรเงี้ย มันอาจจะทำให้เราต้องขยันเล่นมากขึ้นอะไรแบบนี้เนาะในซีซั่นหน้า ก็ต้องดูว่าทำแบบนี้แล้วมันจะซ้ำรอย Marvel Future Revolution หรือเปล่า เออ เพราะเราไม่รู้ว่า ทีมงานจาก Revolution เขามามีอิทธิพลอะไรเพิ่มเติมกับ Future Fight หรือเปล่านะครับผม เพราะงั้นเนี่ย รอดูกันอีกทีนึง โหมด Otherworld Battle ตอนนี้แอดแนะนำว่าให้เฝ้าระวังไว้ก่อน ให้เฝ้าระวังไว้ตอนนี้เพราะว่าหลายอย่างอ่ะ มันมีกลิ่น มันมีกลิ่นของความหิวจาก Revolution เริ่มเข้ามาแล้วนะครับผมแอดเลยไม่รู้ว่า ในอนาคตต่อไปจะเป็นยังไง แต่ว่าเริ่มแล้วนะครับผมก็ได้ดูกันไว้เนาะประมาณนี้สำหรับข้อมูลในวันนี้ มาอัปเดตกันอีกเช่นเคยสำหรับ Sneak Peek 4 แล้วก็มีการปรับ buff เล็กๆ น้อยๆ ไม่เรียกว่า buff อะเรียกว่า debuff ลงเลยซ้ำ debuff ลง nerf ลงด้วยซ้ำ nerf แต้มไม่ได้ลง ปรับเพดานลง ลงทุกอย่างเลย ของรางวัลเท่าเดิม อีกแล้วอ่ะอีกแล้ว ปรับทุกอย่างไว้ของรางวัลเออปรับทุกอย่างไว้ของรางวัล ก็เดี๋ยวไว้ดูกันนะครับผม ก็ น่าจะไม่มีอะไร เซอร์ไพรส์กว่านี้แล้วมั้ง ตลาดก็ CP ก็คงชุดใหม่เกวนอาจจะเซอร์ไพรส์สุดแล้วอะไรเงี้ย ที่เหลือก็เซเบอร์ทูธ วูเบอรีน tier 3 tier 4แบ่งกันไป แล้วก็ น่าจะหมดแล้ว มันอัปเดตครึ่งหลังอะ่ะ มันไม่ค่อยมีอะไรเยอะเท่ากับครึ่งแรกอยู่แล้ว มันก็คงอย่างมากก็นี่แหละ เตรียมตัวตัวของ Otherworld Battle Season 2 ประมาณนั้นเนาะ ก็ ใครที่ยังงงเกมนี้อยู่ก็เหมือนเดิมครับผม สำนักกระต่ายคลั่งของเรายังรับสมัครลูกศิษย์อยู่นะ ก็สนใจก็กด support ได้ เดี๋ยวเราจะดูแลคุณตลอดทั้งเดือนเองนะจ๊ะ กดได้ที่ YouTube เอ้ย <laughs> YouTube ก็กดได้แหละเออ YouTube หรือว่า Facebook นะครับผม เดือนละ 99 บาท Facebook ก็ถูกกว่าบาทหนึ่งถ้า YouTube จะเป็น101เลือกเอาเลือกเอา เอาที่เราสะดวกนะครับผม ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าเกิดมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเดี๋ยวเอามาอัปเดตให้เนาะ